โอ้ตีเอาเัวนน้โอ้โบ่ยูบ่ยูยีบย่บ้าได้ออกมาแล้วกระลุดโอ้บ่ชกเี้นี่โอ้ยี่แต่ภายในขับเนาะวังวาสิบลุทเมื่อพอคอยจับปลาสองโอ้สี่เต็มทางเลยคอยงุมพอเดียวหงามขนาดนับไปอืม หลวงอ่อนเรายังสะอ่อนเราเห็นโอ้โหอะไรวะแกเจ้างูขืนนัดเนีบ่กขืนพม่ได้เก่งชิบีโอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่อะสบายดีเพื่อนพี่น้องยินดีต้อนรับการสื่อสองสบายนะเมื่อนี้เข้าลงงมางบป่าที่เขาปล่อยนะทุกคนแต่พวกปล่อยยังเลือะเจ้าตัวนะเพราะว่าน้ำนี่ก็เงียบสุดเหตุละ พยายนคนมาหลักสอดเอาหรือว่าจีเอานะสงสัยป้าเขาปล่อยวางหันเกิดลายอยู่นะตอนเี่ท่านเกีียวอันนี้เขาออกเนะช่นนั้นก็ให้นะบ้าบตัดผ้านะเปลี่ยนเท้าตัดเมื่อเช้านี้ก็ได้ายเติมเลยให้นาบ้าวตัดอุนะป,ดกดป,กปกรณ์ที่เาวสมัดักมืนเอนี้ก็คือเข่างูนะทุกคน เดี๋ยวถาเบิ <ers> <os> na, ่งว่าสิยังเหลือเต๊โตนี่นะน้องเฮาถ้ามันอยู่ก็อยู่แท้นี้แหละป่านะยาสิไปใส่าหนะ ถือเลยทุกคนนี่นี ak, si lee, Ooh, ่นียเจาตัวอะไรโอ้ตีเอาตัวนี่โอ้ยโอ้ยโอบยูโบยูโอ้ไปไหนคำไปไหนคำนี่นะเนี่ยเบาเราจัดการแบบตีเอาเลยได้ คอยรอคุณตีไหลอีเสตตีปลาบโอ้นี่น,นี่จว่าหายมีอะไรมาจักขืนนี่หายโอ้มาลงที่ป่าวันนี้เนาะไม่ออกมี่ยนโอ,อนีอ่ลงน้ำม,มีอะรดมันมีปัญหาสีรงังเห็นบอกันด้มีไยไหมป่ายัางไหลนะป่าแต่ว่ามันเอาไปได้ยังหลยอยู่บ่ เนอาเน่้น um, okay. ี่นี่นี่ถืออลไพี่น้องนี่โอ้ตัวนี้ถืออลไเฮ้ยนี่มันเขาของยานี่นี่เ็มันเขาของยานี่นี่คุณน่ะ ไปไหนครับใหญ่ปนครับใหญ่ใหญ่แต่ว่าโจ๊กไหมฮะจกบ่หันโจหู่างนโจใส่ฟังนะบ่หันาระ้ายจะหันโจโจไหมโจนี่นี่หันหูกี่ขันกูจ๊กอร่อยคอยิจ๊กกี่ไรเราคอยบริจูปลายยังตวนางนูปลาปลาเป็นเนาะเปนมากระายเป็นยังจิบุเป็น เบิงเบิงเบิงคนชิจาปลาชิไดอีบ่ะเน่ว่าได้ออกมาแล้วกระลุดโอ้เบอรงสนี่นี่เอ้าเอ้าย่าง่างชัวเอาไหมเพิ่งปยกไปบุญเน

ให้มันลอยนวลลอยนวลลอยน่ะลอยน่ะบบาหนจะเลืที่เดียวตรงหนึ่งตัวใหญ่น่าหงอยข่าวว่ายก็เลยเผาเผาไปขู่ซนั่นเผาไปผู่ป็ตัวหนึ่งมันจะตัวยงใหญ่อยู่นะทุกคนป่าสองเดือนปลายแตงหอสามเดือนปลาในนี้็ปลาาม่นไม่ลางบมาตี้มันจะตายหลายตัวปนกิน บอก่าเอาเงียงมาอืมอี่าก็บอกไปเอาาอย่นี้มันแดดเดียวงอมตายบดอืมเดี๋ยวคุณนี่ลังยทำ้ไอุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตอบถนะเอาสาระเฮ้ยทำหนอสีาใช่ควายสาดอกเนี่ยอะไรสีเบิงก่อน เีนี yeah. okay. ่นี่นนำปลานี่ขึ well> ้นมาแล้วนี่ล้งมันข่อยนี่จะปา่ปาบ่คุณไดทำงานบ่รขบแดงเลวางไหมเอาด่งเอาไปไปปไปอาชีมโอุ้าุ่อันนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาอวไงจะปลาม่อป่าได้ชีวิตอาศัยต่ลูกุ มาหโตเกินอยู kind of mm ่เลยทั้งหมตเลยวะดูดทไมน่าเศร้าไหมเก่นบอต้องน่งหล่มันก็ไ่อยากให้นางตีได้แล้วบอได้แล้วบออไอกาเล่นอไต้นหนงได้แล้วบ่นนี้ตใหญ่ใส่นี่ระไรตนงเออเจ้าก็ชิมอีเนาะ มันมานเด้อพูดพวดนทดา,ดดนานดเจ้ากลจะพูดนะถ้าจับเาจะน้ำงูเนาะป้า <laughs> ยังด่นี่ประอคอปจ๊ะป้าปากง่ดใช่แม่นบ่ป้าปืาป้ายังไงอ้ป้านหนป้านั่งข่บง่ายอืก

ไปน้องจะเมเบิรเฮวนนาะอ้บหได้ปะปลาป่าะปานขาวใช่โอ้โเออบลไในขาวเนาะเดวนี้ง่ียีเนาะปลไหนขาวบลไนขาวทุงนึ่งด้ใช่ไหมเห็นตัวเดียวนะะรเนีู่าอ้นี่นี่เฮข้าวข้าวไบไนี่น่องลงเองเดี๋ยวว พ่อหบตตี้ใต้จะได้คะแนนถุกนั้นทองคู่ละงามเห็นหรอปลาทีมืไข่ปจักน้ำมงนไข่ป้าไม่มถึงป้าไข่อ้น่าจะตายแ้ลายสวยเลยเอาขึ้นลาเราเนื่ยมากจนเกี่ยวเุบเดกปล่อยบบบนี้เอาขึ้นให้้านเาขึ้นน้ำเลยเขาก็มาดูเอาข่นห้องปึนป่า

เออตัวนีและตัวบามันตายไปไหนไปไหนเนปลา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 เป็นปลาค้าดดดเต็มมันม่อมันีัอหนัว้มันต่ำอยู่นี่นี่นี่มันมต่ำ มันแบบนี้อย่าเม่ดกันปะเนี่ยเนี่ยประคองไม่สวยกันไม่เลยมามาอยู่ในนี้นมัเนเย,นะนย็นเ <c oughs> นาะวันนี้เย็นๆมาสนะหครนี่เลยนายอีลีโอ้โ,โอ้ยโตัง จับไ่รู้ัอจับวโซ่ก้จับไเยนี่แะพี่้อกโอ้อ่าไปใหญ่กัน้วโอ้นี่จะไปไนครับเนาะวางวาสิบรุษมื่พอคอยจับปลาสรงอูขีเต็มทางเลย คอยงุ่มพเดีเอาอันนั้นอยจะเอาไปปล่อยค่แมลงไปหน้าแม่คืนแม่เจ๊กะลบเฉาะเอาไปบ่ไดที่ต้องมันจะอุ่นเพิ่อนลงไม่ยังไงอะริาเลี้ผู้เปือนบ้านกรธใคลงมือง่มป้านี่เอาแล้วยินเหยียบเอา โอ้มันเกินนี่ล้างมันปลาปลาปวาปลาอะไร่ลยหรอเ่าน้โอเคอนน้ำโอ้โอเคอ่าเรียร้อยสองยหง่อาเข้าเลยทุบใหญ่ป่ะปลาปลาเดียวยางใหญ่คือลา่คะนอ่ปล่อยไปไนคเนาะปดนขาเทาล่ยใหวแน่ี่ยวไปจอบอันน้ำง้อไปเจ็ดอันนี้ตึกแหละ โอ้โหทีน anyway. ี้มาดีวาคุปาโอ้พระธาว่าโอ้ยง in ่ามัีนี้เขาเลยทีน้เขาเลยบอโยกบืหลดัีน้เขาแต่ป้านี่ในหน่อยเนาะป่าเนี่ยม่ใหญ่ปีนาเดเป็นตามาปล่อยแล้ป่าต่นหากินปูเป็นบออ้าทุกคนมาหนิเข้ากันจะคืนไปกินเห็ดยากันนะ ถือว่าได้ไล่เติมนะปลานี่ยแต่ว่ายังยังเอาโเบิดนะทุกคนถือว่ายังเดือดรายอยู่นะปลานคาราบาชิยู่ระวังฮาซิปในคำคันตั้มนะฮาซิปผัวเฮาเฮาเาเอาผืนไปนี่ชิยู่ระวังเศร้าไปนะเซเอาไปปล่อยอยู่น้องซาไกลเทียงนะอยู่นี่บ่ปลอดภัยยันเขามาจีเอาเพราอคนฉิหลากหลายนะบานนี่ยแต่วงูเฮานี่ใส่ปลาวันนี้นะ 2468 0 1 1ตัวตายตัวนี้ก็ตายบ่ตายแต่ปลาไว้ตัวนี้ก็ยังตัวดยังก็ปาไว้อันสาวนีมาเลยชวนตัวนี้สิไปปล่อยพี่มอจักโตนี่นะสาวนี่14 14สดว่าชาวายังก็10เนาะอื ปลาอันนี่ใหญ่ไว้เนาะพินาเอาแต่ปลานี่มาปล่อยพินาเอาแต่ปลาในค่ำนี่ปลาสองเดือนปลาจะปล่อยเฉพาะผู้ชายเออเอาเฮ็ดเออดีหละเฮ็ดโลดมีทางเบื้องลังแล้วก็เบื้องหนาหอดเลยอาไมไม่ชิบหายเอาเฉพาะปล่อยในน้องสาตัวนี้นะทุกคน ถ้าวาสจปล่อยไว้ในนองสาตัวนี้แต่บางหันกัมันบาใหญ่นะมันไม่มีบอลหากินสำซองนิ้วทารานช่ไหมปล่อยป่าลูกเอาเอาปล่อยเอาปล่อยลูกอะไรมันประายไปไป มดย่าตายเนาะตายเอไว้ตถะนะมดตีตัวนี้มากปากาลงมวยเอาปากกาลงมวยยางเมย์ตายแม่ตายแล้วเถอะนะตีหัวมันโอ้ยสะพ่อจะพวกตีจะว่าตายเนาะไปลูกไปมอมตัวนี้เออตัวนี้กรสีเนีงเอไปลูกหากินมวยงหรอมวยยงกันเดี่วนิตันนี้กระสงเอดยครับแก

เอาไปทันงมมันดเยย่างอยู่บสิเม้วนกอจะน้อจมเบิ้งขมันตายก็เอคืนโลกตอนนั้นตัวปีนทองไปไ่ละเดี๋ยวห้มันปับก่อนจะน้อยจะมาเบื้งมาจะอันฟ้าเลยนี่ได้จีรเดหลัตัวนี้หลัปาวันนี้ ขันตายกระปูมาเห็ดก่อนห็ดดอกันตัวใหญ่เลยเขามันไปบุได้าเยร์อันเปิงงาบงาบเมืตุกโตได้มาอีกป้าโท่วพอดี้อ้เมีเอาทางมาแล้วมันจะตายยังยังยังลายบ่ยังไลยอยู่โอ้จะไปไหนเขา จบเป็นสูซีน้องผูกเจ้ามขืนน้อเนี่ยม่ขืนไม่ได้เกงชีวีโอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ใหญ่อ้จเข่าหาซิตัวไนี่แสดงมันจลายอยู่ยังลายอยู่ฮะเอาก็ทั้งใหญ่ลงไปทั้งใหญ่ยังปเด้วนนามันลายยังมีอีกน้องหน่อยยังลายอยู่ว้าวอยู่เป็นคู่กัดเนี่ มันกำลังมันนั่นมันถัดละไปไปดูตัวนี้ใหญ่นาะตัวนี้สามตัวหรือด้วยตัวตัวไปไหนครับเหมือนแปลตัว bòi bằng hàn ship nó lấy siệp cỏ này, côn nhảy bơi nhảy bòi này, lấy ao đôi kim luôn ะเ <Huh? S 2> uh. ขาเที่ยวคนมากว่นกองมนันนะคนเเทียวจะได้สลาบวะ นี sociedad, ああ่นะที่ยวคนเมื่อวานนี่สองรถนะทุกคน พ่อได้มาจกตัวสองตัววนสองปะปากสามเอาลงเห็ดนางกปุนนีอห์มจะเห็ดขระปุนเฉยเดีสวยเดีอเดินลูกงมันอย่บ่โอ้มันมันดีเนาะมูเมนมันปลาปลาโอ้น้มันหอยหึบหึบอย่างไง จะมาหน้งแท้ท่านบอกตัวจะตุมอู๋นำข้าวปุ้นบาได้เอาขีดมันออกว่นนอ้ได้ยินกินขีดไหมอ๋อแต่ประเด็กตัวนี้ตัวนี้อาหารหมูตัวนี้ ตัวนี้ได้สิตัวนี้ตรงก่อนก็ัอ๋อกก่อนจะได้ลงน้ำลงโอ้ย่ามันเปื่อยบ่สไม่ได้เอางานเถิงหรอพังหานข้ามเลยนี่แดดลีบมาหนิมาแรงจะงมมาปีกขักงมมาเบิดมาแรงถ้ามันใชเบิสจะได้แต่ติดต่อในผ่านลาโมบได้นะ จะเอาโทรศัพท์เพิ่นเสร็จเลยอไม่จ้ะหลายมื้อนะติโตเพิ่นก็เมื่ได้เพิ่นก็บ่ได้เสร็จมหาเฮาเลยได้แล้วว่าเพิ่นเปลี่ยนเครื่องใหม่บ่เลยสิได้เฮาก็บอกเพื่อขายแต่ว่าเห็นเพิ่นตั้งเพจใหม่อยู่เด้เขาเฮ็ดขายเพื่อเขาจิได้ขายเนาะหลายขั้นตอนเนาะก็ขายถุดติพันบ์หัวต้วันออกหัวตงวันตกสองทงเศร้าเพื่อสิได้กินเบิ่งติพีส2ถุงเศอันถึงแล้วสิต่อเฮ็ดหยังต่อขึ้นเลี้วแล้วต่อลง โอ้ยฮักแล้วตอนน้เนาะเชียกินแต่พอสนีบอืมเสือก็พอกินแล้วเสียบอยู่เคยชิมบึงหรือเปล่าเสียบโย่ปลาเสัอกโตเนาะเลยสามโตสามโตเกือบเต็มเต่าเต็มครกเนาะเวลาประจําเลยนะโอ้หัวปลาอันนี้โตคอยเอาหาจะกินกระดูกเคยกินหัว ลุๆฮาเจอหน้าพอลาโมเลยยันนี่นี่สองบุคควอเทียงกันเอาหานเอาอาดิกเอาเฮ็ดนี่ลุงมันีไอขาพยาามจตักจยหันดูดิกไปได้ทางได้ช่วงนี้ดูดิกนี่ถือผ้าทองแล้วนี่ต่วบุมีพอต่ว่าีพอนะพ่อรไลควกโนปด กกาาแจ็คพอดได้เป็นพอ่อบงางฮานเนี่ยก็แมนนะากานะพ่อกาอีน,นะพ่อยบางฮานเนี่ยก็ผพ้นึงองแะไรพ่อเนี่ยโอ้ฉันรู้เลยตอนเพศนี้กินกับปุนแล้วก็แล้วก็นำจีนเือกรปุล่งขี้ยาแนวหนีเนาะเเ้าจะกินเขาดิาเขาได้ปลาโอ้ได้ปลากับเจออาปโตมาสิมีได้ปลาสองอืมปลาสตเนาะโอปลาสองลือดตีว บางหันเลือดชีฮาตูมาพี่น้องมากินท้าน้ำกันเต้บาบพาคนนำไดิกิ้งเขานีกินข้าปุน่นเม้นเขาคกันอือเอาหา<ฮ>ข้าปุ่นกินนอนม่อื่นนะโอ,าานนอ,อ้ยนนะใช่ไหมนิดริดๆออือ,อ,อ ยิกหายจังล่อยฮากินจะยังแล้วแต่ยกินอยู่นะปลาซองตัวนี้เขาใช้มาเอือปลาทุกทั้งที่มันมีตัวเดียนะเดี๋ยวอาจารย์ว่าสีด้อหอในเรียรอ

มนเปนยังแล้วหนุ่ย้วไหหนอด่งเลยอืมรแบคือกันมาเลยแม่เลยเอไปนั่เลยอื่ดีมันกรเด็นกันมันกรเลวมันกปอย่งน้อยแล้วมันก็มาหน้ออะไรน้อหลาผักขึ้นขนาดปานวดจันสีลายขนาดอินคง บมดาเขาเอาเกน้นบีมันออกบุญคุน้ำบีบ้านเลยเยูท,ท,ที่กินได้คือเป็นงานเนี่ยเอาะไรต่างมุกตา่างเลยผมจัากินอะไรปักเกือนในบ้านเราโมผักอยู่ผู้แม่นั่นแม่ขยุอดำไปรี้ยบขุนา <laughs> ตากระหบแล้วปวดเป็นเนาะเปนดำ มันกระยุก้าโบกยังน้ำกระยุ่งกัเจ้าซีกมากเลยนะมันนหยี่ยมแข่งเขามาเผาแสบมันออกแต่จะเหยี่ยมแสบเนาะอ้าวไปติดไปเอาความแสบมาส่วนอ้าวโอเคนะทุกคนมาดีตั้งจากกินข้าวกินน้ำแล้วถ้ากจะลงไปมัดเข่ากันนะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะจบเพียงเฉนี้นะทุกคนไม่ได้ขโมยขับใจหลายๆนะที่ติดตามผู้ชมโอเคเอาสุภาพแข็งแรงเบอร์สกุลทุกคนนะ ยินจะทายติดตามกันคลิปต่อไป